รับสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อค่ะที่ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยขอออกมาเปิดห้องครัวสุดหรูพร้อมกับโชว์ฝีมือการทำอาหารที่เป็นเมนูเด็ดของเจ้าตัวค่ะเรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยต่างก็พากันกดไลค์กดแชร์กันไม่หวั่นไม่ไหวเลยทีเดียวค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ครบเครื่องกันเลยทีเดียวสำหรับสาวอั้มพัชราภาค่ะที่นอกจากจะสวยรวยเก่งใจดีแล้วเนี่ยก็ยังมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนอีกด้วยค่ะเพราะว่าล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยก็ออกมาเปิดห้องครัวสุดหรูให้แฟนๆได้ชื่นชมกันแล้วยังได้ลงมือทำอาหารที่เรียกว่าเป็นเมนูเด็ดอีกด้วยค่ะสำหรับการทำอาหารเข้าครัวในครั้งนี้นะคะของสาวอ้ำเนี่ยก็เป็นการช่วยสาวมิว เอ เอฟ สอง นะคะทำหมูคั่วเค็มนั่นเองทำให้สาวอ้ำเนี่ยเป็นพี่สาวที่ดูน่ารักนะคะเข้ามาช่วยน้องด้วยความเต็มใจมากๆเลยนอกจากนี้เนี่ยก็แฟนคลับนะคะก็ยังแซวกันอีกด้วยนะคะว่าอยากให้สาวอ้ำเนี่ยได้เผยภาพการเข้าครัวทำกับข้าวกับหวานใจไฮโซโพกบ้างเพราะเชื่อว่าเมนูที่ได้มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของคาวหรือของหวานเนี่ยก็คงออกมาไม่หวานสู้กับความรักของทั้งคู่อย่างแน่นอนค่ะ
อืมนี่นะคะวันนี้จะมาทำหมูคั่วเค็มนะคะของน้องมิวค่ะเขาบอกว่าปรุงสุกมาแล้วนะคะเราก็จะมาอุ่นให้มันร้อนๆทานกับข้าวสวยของพี่เอเอโอเคนะคะนี่อันนี้ของน้องมิวฝากอุดหนุนด้วยนะคะรู้จักไหมคะน้องมิวพ่อรู้จักไหม
ก็รู้จักครับ
น้องมิวไหน
เอ เอฟ
เอ เอฟ เลย
สอ
สอง
ง
นี่นะคะอุดหนุนน้องเขาด้วยนะคะ
เอาลองเลยครับลอง
กะว่าจะเรียนร้องเพลงกับน้องมิวแล้วนะเนี่ย เผื่อเสียงจะดีขึ้น อาจารย์เข้ามาใกล้ๆเลยจ้า อ่า ใส่เลยเหรอคะอย่างนี้เหรอคะ
จ้าใส่เลย
อ๋อ แล้วเราที่ที่เขี่ยๆเราอยู่ไหนอะคะพ่อ ที่ไอ้นั่นอะอย่างเงี้ยตะตะตะกะ
นี่ไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยจะกระเด็นไหมอะ อุ่นนะคะข้าวเราก็หุงแล้วนะคะเอโอเคเอเขาบอกว่าโอเคนะคะอันก็ต้องโอเคด้วยนะคะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ